สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเบิดทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ บ่ว่าจะเป็นลาวไทยต่างประเทศ ตอนนี้สาวพรกำลังสิลงดำนาพี่น้อง หลานสาวกำลังขนมัดกล้าเนาะ ตอนนี้กำลัง นามันไฮ่ใหญ่คักพี่น้องเอ้ย ดำเบิดมื้อนี่จักแล้วหรือบ่นี่ งานเดียวนี่ <laughs> ไฮ่เดียวนี่ เพิ่นไปหาฆ่าไฮ่ใหญ่ก่อนเนาะ เพราะว่าบัดมันเมื่อยแล้วมันสิล้าได้ดำไฮ่ใหญ่ ต้องแรกๆ ต้องไปหาเลาะเอาไฮ่ใหญ่ก่อน ไฮ่น้อยเอาไว้ดำบัดยามมันเมื่อยแล้วเนาะ ป๊าดติโตพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้มื้อแรกมื้อหลกกล้า มื้อนี้มื้อที่สอง มื้อดำนาจ้ะ สาวพรกะสิลงดำนาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สาวพรสิพา สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน มาเด้อ มาดำนาซ่อยสาวพรแหน่เด้อพี่น้อง นี่กะยามเช้าๆ เนาะ ให้ลูกสาวมาเป็นมือกล้องให้ ไฮ่นาก็ไฮ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย เบิดมื้อจักแล้วไฮ่หรือบ่ ย่างลงมานี่นะกว่า ย่างลงขี้ตมนะกว่า แล้วก็ขึ้นไปล้างเอา ย่างลงมาพู้น
ย่างระวังได้ผู้
ย่างไปหาไอ้เที่ยง ย่างไปหาลุง
ยัง หลุดตีน เด็ก เละ
พี่สาว <coughs> กับเพิ่นยากลูกพี่น้องเอ้ย ยากลูกน้อย เมื่อวานนี่มีคนมาเอาให้เพิ่น เพิ่นก็เลยได้หลกกล้า มื้อนี้ยังบ่มีไผมาเอาให้เนาะ ขาดกลางวะกะ ย่างหาไอ้เที่ยง พี่น้องเอ้ย มาดำนาซอยสาวพรนี่เด้อ <coughs> มาบ่ได้กะส่งกำลังใจให้นี่เด้อ กบน้อยพี่น้องกบน้อย
ชีวิตแบบ แม่อยากดำน้ำ แม่
หือ
อยากดำน้ำ
อยากดำ ดำก็จังดำ มันก็จังดำ ไฮ่นามันไฮ่ใหญ่โพดพี่น้องเอ้ย ก็เลยดำเป็นแบบเป็นหวักเป็นหวักไปเนาะ มาดำนาซอยพี่สาวเนาะ อยู่บ้านเฮือนหินพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันนาสาวเรื่องอันพู้นเพิ่นอยู่บ้านพู้นเนาะ ตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้ดำนาเพิ่นเอง เพิ่นยังไปหารับจ้างอยู่ สาวเรื่องก็ได้เนาะ สาวพรบ่ได้ไปซอยสาวเรื่อง มาซอยพี่สาวอยู่บ้านเฮือนหินพี่เนาะ สาวเรื่องเพิ่นก็อันดำนา ไปดำนารับจ้าง เพิ่นบ่ได้ไปไทยดอกเนาะ เพิ่นบ่ทันได้ดำพี่น้องเอ้ย อยู่คนละบ้านเนาะ อันนี้อยู่บ้านพี่สาวพี่ สาวพรลงมานอนอยู่พี่ ลงมานอนได้คืนหนึ่งแล้วเนาะ ลงมานอนดำนาซอยเอื้อย เอื้อยเพิ่นยากลูกน้อย มีลูกน้อยก็เลยยากปีนี้ แต่เก่าคูปีเพิ่นบ่ยากลูกน้อยเพิ่นก็จ้างคนเนาะเพิ่นไปหาเงินได้ ปีนี้เพิ่นก็เลยบ่ได้จ้างคนค่าลูกน้อยไปหาเงินบ่ได้บ่มีแนวจ้าง ถ้าเลยกินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย และที่จักหน่อยพุ่นเนาะ มันยังเช้าอยู่
มา
พักไว้ ตอนนี้หลานสาวเพิ่นกำลังสิตัดหางกะ ตัดหางกะไว้เป็น ดำเนาะ กำลังสิขึ้นกินข้าวเช้าพี่น้อง
แม่อีแม่อีแม่ จัง
เอาสบายดีป่ะลุงนะ
สบายดีป่ะสบายดีพี่น้อง
มื้อใดลอย มื้อใดเอาปลาในมีปอนะ ฮะ ฮะ
เจ้าบุญเด้
มื้อเช้าพู บ่แม่นบ่แต่วานนี่ วานนี้สิตอนแรกวานนี้ ป้าคือได้ชุดงามแท้อีลอยนะ อีลอยคือได้ชุดงามแท้นาเดียคือได้ชุดงามแท้
ลูกก็มีเกือบ
เกิบก็เกิบงาม อ่ะสบายดีป้าลูกในไว้ไว้ได้เกิบงามชุดงามนะ
มันในนี่
ระบังน้องให้น้องสบายดีนี่ ไปถูหญ้าลูก ถูหญ้าได้ชุดงามนะ ไปไว้ ชุดงามนะถูหญ้าก่อน
นี่จะเปื้อนบ่
เออมือเปื้อน ให้ไว้อีร้อยผงมืองามนะไว้ไว้ถูหญ้าแน่ไว้ไว้ ถูถูไว้ไว้ไว้
และอ่าน
เตี้ย เตี้ย โอ้ย <laughs> อ่ะถูหญ้าไว้ไว้ถูหญ้าไว้ไว้คันอยากกินนมนะ ถูไว้
นี่ไง
โอ้ย
มันเปื้อน
อีชบงอเอ้ย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก ไม่ช้อนบ่ได้ไม่ช้อนบ่ได้อันหยอกอีร้อยบ่มื้อนี้ ฮะ ตื่นมาตื่นนอนมาไม่ช้อนยังบ่ได้หยอกบ่ ไม่ช้อนหยอกนะไม่ช้อนเฮ็ดแนวใด บ่
ให้บอก
พี่นะพี่เมื่อพี่ บ่ไม่ช้อนหยอกไม่ช้อนเฮ็ดแนวใดไม่ช้อนหยอก โอ้ยร้องเพลง จังเป็นเพลงหยังเอาโลดบาดนี่ บ่ แม่ช้อนหยอกนะแม่ช้อนเฮ็ดแนวใดแม่ช้อนหยอกนะ บ่ลอย แม่ช้อนหยอกเฮ็ดแนวใดแม่ช้อนหยอกนะ แม่ช้อนให้อยู่ซะ บ่ โอ้ยเอาชุดงามลงมาผ่าบางหยาอะไรมันได้สิงามบาดนี้ ไปย่างไป เฮ็ดดากแง่นแองแถงแองแถงอยู่บาดนี้
แม่สุดกับสุดนี่ไง
<coughs> หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ ก็กลับลงไปดำนาอีกพี่น้อง กินข้าวเช้าเนาะปั่นข้าวเช้า
แม่
แล้วพรก็สิเอากะ ลงไปน้ำเนาะเอ้ยถือเอาลูก ถือเอาถือเอา เก่งอีหลีหิวกะก็ได้
เสียก็ไม่คุณ
พี่มาเข้าห่มพี่มาไว้
มึงละคันเป็นแห้งก็ว่าอยู่บัดมือบัดคืนพี่ก็ไม่ตัวนี้ ก็ไม่ตัว
พี่
เลี้ยว ย่าง เสือกูได้ใส่มาใส่เอาบักหนา
<laughs>
มันขาดเด้ ย่างหันย่างหัน
อาหิบดำลูกอาหิบดำ แล้วน้อยก็หากะเฮียนดำนาปีนี้ปีแรกเนาะ ดำเป็นอยู่เด้ฮะ หิบดำลูก อย่าหักข้อกะเด้อ เอ๊ะขึ้นนั่งอันนี้ไปอยู่ห่มน้องกันกับน้องผู้
นาเดีย
ลิ้นห่ม
อันนี้คือตอนพี่มาพี่ย่างอะไร ย่างไปเข้าห่มก็ไม่มึงพี่คอเจ้าคุณ
หิบมาไว้หิบมาไว้
ผสมเราคายเบิดเด้เราคาย
หิบดำ
เหลวพี่กาย
ช้อนลูกสาวดำนาพี่น้อง ให้เพิ่นเฮียนดำนา
เอาหัวเราพังอยู่นะ เอาเขามาบ้านก็บ่ได้เพราะเขาหัวเขาแล้วอ่ะ
เอาไว้กันอยู่หั่นแหละ เว้ากันแล้วปะเที่ยวเที่ยว
ดำเป็นอยู่ ยังบ่ไหวยัง บ่เก่งเนาะ
หลานผู้ที่30ปลายเลย มันได้เทื่อละหกเนาะ เทื่อละสี่หก
งัวลายแม่
ตัดหางมาเรียบร้อยไป
อืม
ยังตกปอกลง
ใช่
ถุงยางบ่
ทุกอย่างติ โอ้แดดคักขนาดเลย
แดดแดด
สบายดี
พี่สาว
ดำไห้ดำนาเด้อพี่น้องเด้อ
กำลัง
ดำเนาะ
ลงมาดำแล้วรอบหนึ่งผัดงัวเขาสวนกลับขึ้นไปใหม่
มาเท่าหน้าจะงัวอ้วนโบเมนเด้อน้อยตัก
หิวก้าลงมาอีกเนาะ
งัวเขาดำตรงแล้วจะเป็นมาขาเราอีกเด้อ
สะพอนกับเขาห่มพี่น้องเอ้ย
น้าตัวหน้า
บ่ม่วนตีบ่ตายเลย
เป็นวิน
ม่วนตีบ่
ฮากา
พากันนั่งหัวควันกันอยู่
ไข้แหน่เนาะ
โอยยิงโดดเข้าไปเลยตาย
พอยายชักยาให้
ตี 3-4 บาทมม่วนน่ะยอมแล้วยังคือเก่าอยู่
มาตากแดดอีก มาหิบดำ
ทิมจกตึมอยู่โอยยิงคืน
โอ้เป็นแล้วเด้นี่
4 บาทที่ได้เลย
เป็นแล้วก็เฮียนดำไวๆบัดนี้
กินเบิ้งเชือกขาวนะเขาคล้องที่แรกเขาแซมเห็ดขาดปุดโลด เชือกขาวหน้าเชือกใหญ่
ทันแถวก็ให้มันเสมอกัน
ผูกคนในง่วงบ่ได้ผูกเนาะ เพิ่นไปคล้องคอมันได้งูถึกใหญ่นี่มันอยู่วะ
มันได้มันทึกนี่เราต้องตัวนี้เข้าก่อนเนาะ
งัวเราบ่ได้มีเข้าจักโตงัวประวัตินั่น
อ๋อคือแข็งไหน
เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ใส่เข้า
ปล่อย
เจ็ดคนเนาะเจ็ดทั้งหลาน้อย
ผ่านเนาะสิ
เพิ่นดำลงมาหนานะก็ได้ยาวเติบพี่น้องเอ้ย
เพิ่นอย่างนี้
มันก็ยืนสับละ
เลี้ยงแม่ลงมา
หาเฮ็ดมันยังบ่หลุดยืนเบิ่ง
มันฮ้อนนะเพิ่นมาดำเอาวางห่ม
กันงัว อีเล่ห้องอู้ละห้วย
แม่มันโอเค
ระวังเรา
ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย
อู้เบิดเท่าใดเห็นงัวเจ้าของกันอู้อู้ มันตัวหนึ่งห้องสองตัวห้องเอาละใด
งัวเพิ่นบอก
โอ้ยงัวเพิ่น
สวัสดีป่าลุง
งัวเพิ่นมันอยู่แต่น้ำป่าบ่เข้าหาคน มันเป็นงัวป่าบอกเรียก
อากะเฮียนดำนา
เข้ามาบ้านแล้วก็ไล่ออก แล้วมาเขาโคกอยู่หน้า
โอ้
เขาโทรมาแต่ว่าหลวงปู่เราก็ไปแล้วขี่รถขี่รถไปแล้ว ได้มาเข้าบ้าน
อย่าเอาปักขึ้นมาบ่ได้ไถก็บ่ต้องปักขึ้นมา
ยากเลยเนาะ
แต่สิปลายโตยังพอแห้ง
ถ้าปักเอาแต่วางไถวางขาด
แปด
มันแข็ง
ไอ้สังกะขายยกคอกแล้วไปเอาในใหม่มาคือว่า ขายได้เงินใหญ่
เป็นถนัดแล้วก็เฮียนดำไวๆ
งัวใหญ่นะหาโต
เฮียนเตื้อมมันก็เตื้อม อย่าเฮียนเท้าซ้ายเด้อแล้วมันเคยเลย
เราบ่ได้ตีงัวแล้วจะเถื่อเด้อ
นี่มันจะโค้ง
ถ้าเพิ่นเป็นสิไวอยู่เนาะพี่น้อง
เลี้ยวเห็นมันก็ย่างเด็กๆมาเถอะแล้วเรา
แต่เพิ่นยังบ่เป็นปานใด เอาพี่น้องมาฮอดนี้สะพรก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะ
เมียเราบ่จักงัว บ่ได้เห็นงัวจักเถื่อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวพรในเด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคนเนาะแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกๆท่าน
ไปสองรอบ เอาหมดเจ้าไป
ที่คอยให้กำลังใจและก็สนับสนุนมาตลอด ทางผู้เขาเจ้าจ้างคนดำนาเนาะ คนก็สิหลายเนี่ยพี่น้องผู้ เพิ่นจ้างเนาะ มาพี่สาวก็ฮอดวางนี่แหละเนาะคันแดนนี่แหละสะพรก็ยืนอยู่ระหว่างคันแดนเนาะ
เว้ยเรายังลายกูหมูด้วยบันดง
สบายดีเบิดสุขุสุคน
เอาเรื่อง